ไอ้สัตว์มาอันติว่ะแสดงว่ามันเอา เข้าแม่งเลย
ใช่แล้ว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  นั่นเลย
นี่เจอแล้ว
โอ้เรียบร้อยกลับมาโทเทม จะตายแล้ว
หลบหลบหลบ
จะตายแล้วเออเหลืออีกตัวนึง
ล็อก
ไหนวะ
เดี๋ยววะ จะตายจะตายตาย ตายไหมตายไหมตายไหม
เอ้ย ตายตายตาย
มองรอหลังหินมันก็รอหลังหิน
เออ ล้อมล้อมล้อมโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปกรอเจ็บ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 สัตว์
ไม่นึกเลยไม่นึกเลยไม่นึกเลยเออเพื่อนไม่ไหวเข้าบ้านมาไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย โอ้ ไอ้เหี้ยกระสุนหมด มาแล้ว
กูถึงคาดแน่กูถึงคาดแล้ว
หนีได้ไหมออกนี่แล้ว
กูถึงคาดแล้ว
ดีดีดีทำดี
ไม่มีชิวแบตไอ้สัตว์โคตรเล็ง
ยิงกูอยู่ยิงกูอยู่ขาดไฟเดอร์ยิงกูอยู่
เออ
กากมากกากมากยิงศพกูยิงไม่โดนเลย
แม่งเอ้ยมีเติร์ดซ้อนมาอีกเหี้ยเว้ย
ใจถึงพึ่งได้ครับเติมชิวต่อหน้า สวย ได้ตัวนึง
โอ้โห
โอ้โห พี่บัสช่วยหน่อย
ไปเย็นที่อ้าว เรียบร้อยหมด
โอ้สวยมาก
มันเดินไม่ส่งงาเลย เออ โอ้ยเกือบตายใช่เกือบตายเกือบตายเอออ้อมเบียดาอ้อมเบียดาอ้อมเบียดา อ้อมใจโอ้โหมัน อย่ามันรู้เยอะอย่ามันรู้เยอะอย่ามันรู้เยอะ ใจตกใจ
โอ้เฮีย
น็อกหนึ่ง เอ้ยมัน
โอ้ย
เฮ้ยมันอยู่นี่เองมันอยู่นี่เองเออ
ไอ้หน้าหี
เฮ้ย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 
เอาเฮียอยู่บ้านกู
เอา
โอ้ย
เอากระจกไอ้ห่า
ขอติด เอาหน่อยเอาหน่อย สวยสวยดึงหน่อยดึงหน่อย
หมดละ <laughs> มันไกลอยู่อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ็บหนักมากมันกันรอ
แตกก็แตก ดอกตายตัวบนบ้านอยู่บนบ้านอยู่บนบ้านเขาติด
เอ้ยหมด เออ เฮ้ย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  ขอไป
ข้างล่างว่ะ
เติร์ดนิดนึง โว้ว
เฮ้ยข้างบนหัวบนหัว
<laughs> เออ เออเอาเรื่อง
โอ้ ย โอ้ ย วู้ฮู้ ขอดีใจหน่อย โอ้ไม่ไหวว่ะ